หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ Nine Entertain กันแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนดิฉันใบเตยพรหมจีค่ะ
ผมไทยรณชัยศิริขันธ์รายงานตัวแล้วครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการ Entertain นะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุด
อืม
ทักทายคุณผู้ชมทาง Facebook Live ด้วยนะครับผมอยากคุยอะไรกับเรานี่ก็พิมพ์มาเลยนะฮะตลอดทั้งรายการเดี๋ยวเราพักแล้วแหละจะไปอ่าน
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เนาะมาข่าวแรกของเราครับไปกันที่สำนักข่าวไทยฮะต้องขอแสดงความยินดีกับสำนักข่าวไทยจริงๆนะครับผมเพราะว่า
ค่ะ
นี่ก็เข้าสู่ปีที่ 14 แล้วด้วย
41
41 ใช่ฮะเข้าสู่ปีที่
ค่ะ
41 แล้ว
ค่ะ
นะครับผมก็เป็นสำนักข่าวแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับผมเมื่อเช้าวันนี้ฮะเราก็ได้เอาฤกษ์เอาชัยไหว้ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำอสมทครับ
นายเขมทัศน์พลเดชกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารและพนักงานสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอสมทเคารพนับถือทั้งหลวงพ่อดำศาลพระพรหมและเจ้าที่เจ้าทางเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสก้าวสู่ปีที่ 41 ของสำนักข่าวไทยอสมทสำนักข่าวแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งยึดมั่นการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนเพื่อประชาชนมาตลอดพร้อมเผยทิศทางการนำเสนอข่าวในก้าวต่อไปว่าจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่มีสาระเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมและประชาชนและจะยืนหยัดอยู่บนจรรยาบรรณของสื่อมวลชนตามแนวคิดเป็นกลางน่าเชื่อถือมืออาชีพและเป็นหลักสำคัญในการต่อสู้กับข่าวลวงในโซเชียลมีเดียค่ะ
1 กรกฎาคม 2500 12 นาฬิกาข่าวภาคเที่ยง สดทันเหตุ
เรายึดถือมาตลอดนะ 40 ปีของสำนักข่าวไทย และ 65 ปีของอสมทเนี่ยตัวหลักการของการทำข่าวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเป็นกลางมืออาชีพนะครับเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นอยู่ในยุคช่วงไหนเนี่ยการตามกระแสเนี่ยเราจะน้อย แต่เราจะยืนหยัดอยู่ในเรื่องของความเป็นจริยธรรม เรื่องของลักษณะของการทำข่าวที่ไม่ไปกระทบกับคนอื่นเขานะรักษาสิทธิมนุษยชนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวของโซเชียลมีเดียใหม่ๆเนี่ย มันเป็นกระแสส่วนหนึ่ง มันเป็นเทรนด์ส่วนหนึ่งก็ตามเนี่ยแต่สิ่งที่เราผ่านมาเนี่ยของสำนักข่าวไทย 40 กว่าปีเนี่ยนะครับเรายังคงยืนหยัดได้ และผมเชื่อมั่นว่าสื่อหลัก ยังคงเป็นที่พึ่งของสังคมอยู่เสมอนะครับแม้ว่าจะมีสื่อรองเข้ามาช่วยก็ตาม
ข่าวต้นชั่วโมง
ตลอดระยะเวลา 4 ทศวรรษที่ผ่านมาสำนักข่าวไทยยืนหยัดรายงานความจริง
กระชับฉับไวเกาะติดตลอด 24 ชั่วโมง
ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยและสังคมโลกอย่างฉับไวทันเหตุการณ์โดยมีพันธมิตรเป็นสำนักข่าวชั้นนำของโลกอาทิ
เรื่องพลบค่ำ เข้าถึงมหาชนคนกัน ข่าวภาคค่ำเจาะลึกครบทุกประเด็นร้อนเนื้อหาเข้มข้นกับ Big Story
CNN Reuters และ AP ของสหรัฐอเมริกา NHK ของญี่ปุ่น KBS เกาหลีใต้และ CCTV ของจีนแผ่นดินใหญ่และจะยึดมั่นทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ดีเคียงข้างประชาชนต่อไป
คุยข่าวใหญ่ข่าวใกล้ตัวกับคัดข่าวครบ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้แทนจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยรวมถึงพิธีกรรายการนายตะเทและตกมันบันเทิงไทยรณชัยและเต้นวศินก็ไม่พลาดไปร่วมแสดงความยินดีในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
เมื่อเช้าเราก็ไปแสดงความยินดีกันมานะครับผมต้องขอขอบคุณสำนักข่าวไทยจริงๆนะฮะที่สร้างสรรค์ข่าวที่ดีและก็มีคุณภาพให้กับคนไทยทุกๆคนมาโดยตลอดครับ
ค่ะ ใช่แล้วส่วนตอนนี้นะคะมาที่อีกหนึ่งข่าวต้องบอกว่าสดสด
จ้า
ร้อนๆไม่ว่าจะคนมีคู่คนมาเดี่ยว หรือว่าไม่ว่าจะเก้งกวางหมาชีทั้งหลายแหละ
อ่ะ
เตรียมเอาน้ำแข็งประคบตาได้เลยนะคะเพราะว่าป๊อกมากกี้คู่นี้เนี่ยฝ่ายชายก็ทำเซอร์ไพรส์ขอสาวมากกี้แต่งงานแล้วจ้า
<laughs> อืม
เซอร์ไพรส์หนักมากเมื่อบรรดาเพื่อนๆของนางเอกสาวมากกี้ราศีต่างพร้อมใจกันโพสต์ภาพทายาทไฮโซห้างดังป๊อกภัสรกรขอแฟนสาวมากกี้ราศีแต่งงานที่ดิสนีย์แลนด์ออร์แลนโดสหรัฐอเมริกาค่ะโดยการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการอย่างพลอยชิดจันทร์มิ้นท์ชลิดาและแหวนแหวนปวริศาได้อยู่ร่วมเซอร์ไพรส์ด้วยรวมทั้งน้องสาวของนางเอกผู้โชคดีที่ขึ้นแคปชั่นว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยต้องเก็บความลับอะไรนานขนาดนี้ ทริปนี้ใช้เวลา plan ทั้งหมด 1 ปีเต็มๆ ด้านพลอยชิดจันทร์เพื่อนซี้ของฝ่ายหญิงที่อยู่ร่วมในขบวนการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ด้วย ก็โพสต์ภาพพร้อมบอกว่า และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะ พร้อมร่วมยินดีกับเพื่อนสาว เช่นเดียวกับเพื่อนอีกคนอย่างคิมคิมเบอร์รี่ ก็โพสต์ภาพและขึ้นแคปชั่นว่ากรี๊ดบ้านแตกเพื่อนจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว แม้จะยังไม่ได้รับการยืนยันจากปากของทั้งคู่ ป๊อกภัสรกรและมากกี้ราศีแต่ก็เชื่อว่าทางภาพและข้อความต่างๆของเพื่อนๆ ก็คงจะทำให้หลายคนมั่นใจได้นะคะ ว่าทั้งคู่กำลังจะมีข่าวดีเตรียมแผนวิวาห์เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ หลังจากคบหากันมานานกว่า 2 ปี
เดี๋ยวนะ
ถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะยังไม่ได้ยืนยันจากปากของเจ้าตัวเองนะคะแต่ว่าเพื่อนสนิทของสาวมากกี้อย่างหนุ่มไอซ์พิชพลนะคะเขาก็ได้เปิดใจกับทางทีมข่าว
ครับ ครับ ครับ
ว่านี่คือการขอแต่งงานจริงๆ
อืม
แล้วที่สำคัญเนี่ยหนุ่มป๊อกเขาเตรียมงานนี้มาแบบว่าปีหนึ่งเต็มๆเลย
เป็นปีอะแล้วเมื่อกี้เห็นภาพไหมคุณผู้ชมคือมันอลังการมากจริงๆฮะโอ้
คือจะบอกว่าหรูก็ไม่ใช่จะบอกว่า
อืม
เรียกว่า
มันคือเซอร์ไพรส์
มันคือความอบอุ่นมันคือความแบบ
มันคือเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่ ครับ <laughs> โอเคมาข่าวต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปเช็คข่าวช็อกกันนิดนึงหลังจากที่วิกหมอชิตนะฮะร่อนจดหมายหานางเอกหน้าหวานจั๊กจั่นอคัมย์สิรินะฮะบอกว่าสิ้นสุดการเป็นนักแสดงในสังกัดครับ
ค่ะ
สิ้นสุดการเป็นนักแสดงในสังกัดวิกหมอชิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะนางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริโดยเช้าวันนี้นะคะทางต้นสังกัดช่อง 7 ได้ส่งจดหมายแจ้งสื่อว่าสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 ขอแจ้งให้ทราบว่าอาคัมศิริสุวรรณสุขมีความประสงค์จะเป็นนักแสดงอิสระและไปประกอบธุรกิจส่วนตัวเพื่อให้การดำเนินธุรกิจของคุณอาคัมศิริเป็นไปด้วยดีทางสถานีจึงเห็นควรให้สัญญาการแสดงระหว่างสถานีและคุณอาคัมศิริสิ้นสุดตั้งแต่บัดนี้สถานีขอขอบคุณคุณอาคัมศิริสุวรรณสุขที่ตั้งใจและทุ่มเทตลอดระยะเวลาการเป็นนักแสดงให้สังกัดของสถานีและขอให้ประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจใหม่ค่ะขณะที่ทีมข่าวบันเทิงนายตะเทนได้พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์จั๊กจั่นซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นแต่นางเอกคนดังไม่สะดวกให้รายละเอียดในตอนนี้ค่ะ จั๊กจั่นอคัมย์สิริแจ้งเกิดจากเวทีประกวดนักแสดงหน้าใหม่ Exact Citra Star Search เมื่อราว 15 ปีก่อน จากนั้นก็เข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัด Exact ก่อนจะโผล่มาซบอกวิกหมอชิต ที่ผ่านมาไม่มีข่าวระแคะระคายว่าจะตีจากต้นสังกัด กระทั่งเป็นข่าวช็อกวงการในวันนี้ ช่วงหลังนะคะจั๊กจั่นเริ่มเปิดตัวธุรกิจลูกบอลดับเพลิง โดยโพสต์คลิปวิดีโอผ่านโลกโซเชียล ซึ่งคาดว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวที่เธอจะทำควบคู่กับการเป็นนักแสดงอิสระหลังจากนี้ค่ะ
ด้านทางผู้จัดการส่วนตัวของสาวจั๊กจั่นนะฮะเขาก็บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยก็จากกันด้วยดีนะครับและถ้ามีโอกาสนะฮะก็จะกลับมาร่วมงานกันอีกอย่างอีกแน่นอนครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ส่วนตอนนี้มาที่อีกหนึ่งข่าวอันนี้ต้องบอกว่าแซ่บซีดไม่แพ้กันเลยนะคะ
จ้ะ
กับหนุ่มหมากปริญไม่รู้จะว่ายังไงบ้าง เพราะหลายคนเขาก็มองว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยดูท่าจะไม่ปลื้มแฟนสาวอย่างสาวคิมเบอร์รี่ค่ะ
สอกเข้ารักนี้แม่ไม่ปลื้มซะแล้วล่ะค่ะ เมื่อคุณแม่และพี่สาวของหนุ่มหมากปริญ unfollow อินสตาแกรมหวานใจคิมคิมเบอรี่ ก่อนจะตั้งสถานะเป็น private ไปเรียบร้อย ร้อนถึงคนกลางอย่างหนุ่มหมากต้องมายืนยันว่าไม่มีอะไรร้ายแรง แค่คุณแม่มือลั่นไปก็เท่านั้น แต่ก็ยอมรับว่าแฟนสาวไม่สบายใจกับเรื่องนี้ไม่น้อยค่ะ
ไม่สบายใจไม่สบายใจแต่ว่าก็จริง ๆ เราก็ได้ เอาจริงๆก็คือได้ไปคุยอะไรเรียบร้อยคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากเท่าไหร่ แล้ววันนั้นก็อาจจะไปนั่งดูนั่งกดอะไรไปเพลินๆก็อาจจะกดไปโดนปุ่มอะไรก็ไม่ทราบ แต่ว่าก็ไปคุยแล้วก็ไม่มีอะไรครับเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ไม่ต้องเป็นต้องอะไรกันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันอยู่แล้วแล้วไม่ทราบเหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อแต่เมื่อจริง ๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปมองข้ามๆไปแล้วก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ
ส่วน Instagram Diary 1922 ที่มาจากตัวเลขวันเกิดของหมากและคิม เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เปิดมาเพื่อต่อต้านแม่อย่างที่ถูกเมาส์แค่อยากมีไว้โพสต์รูปสวยๆด้วยกันก็เท่านั้นเองค่ะ
ก็ไม่มีอะไรเนาะ
เคลียร์ชัดจบไปเรียบร้อยนะคะ
จบนะครับ คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาดูวง Room 39 กันหน่อยนะฮะหลังจากมีข่าวว่าเอ๊ะอะยังไงวงแตกหรือเปล่าช่วงหน้าครับ
ขอขอบคุณด้วยหัวใจในสปิริตของทัพคนเบื้องหน้าคนเบื้องหลัง สื่อมวลชน แฟนคลับ แฟนรายการ และผู้ชมทุกท่าน ที่ร่วมกันทำให้งาน Nine Entertain Award 2017 ผ่านพ้นไปอย่างยิ่งใหญ่สุดประทับใจ พบกันใหม่กับ Nine Entertain Award 2018
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน บางกอกแอร์เวย์ส เอเชียสบูติคแอร์ไลน์
ไม่เคยท้อจะทอประกายส่องให้ฟ้าหรือไรในคืนไร้ใจ
มาต่อกันมาต่อกันมาต่อกันเมื่อกี้นะครับเบรกช่วงแรกมีแต่ข่าวช็อกๆทั้งนั้นเลยนะฮะข่าวนี้จะช็อกกันบ้างหรือเปล่า
ค่ะ นั่นน่ะสิ ค่ะ
นะฮะ Room 39 ครับผมตอนนี้เมาส์กันสนั่นวงการเพลงเลยนะฮะว่าวงแตกกันอะไรอย่างนี้นะฮะประเด็นก็คือว่าหนุ่มทอมเนี่ยเขาฮอตมากจนประหลอดแตกนะครับผมจะเป็นยังไงฮะหนุ่มทอมบอกพวกเราหน่อยครับ
เออ
ยืนยันว่าทอมจะไม่ออกจากวงแน่นอน
ไม่ครับผม
ไม่รู้คำตอบนี้จะดับกระแสเมาส์ที่กำลังเป็นไฟลามทุ่งได้หรือเปล่า หลังลือกันหนักหน่วงว่านักร้องหนุ่มเสียงดีทอมอิสระ ดังแล้วเตรียมแยกวง เพราะทะเลาะกับมนและแว่นใหญ่ เพื่อนร่วมวง ROOM39 ที่ว่าช่วงหลังๆนั้นหนุ่มทอมรับงานโชว์ตัวคนเดียวมากกว่า งานนี้หนุ่มทอมขอตอบกลับค่ะมาว่าเขากับเพื่อนๆยังคงรักกันดีไม่มีแตกคอแน่นอนค่ะ
จริงๆแล้วผมว่าในวงเราไม่ได้มีความอิจฉากัน วงเรารักกันดี แล้วก็อยู่ในพื้นฐานของความเข้าใจกันก็เลยไม่ได้แปลกอะไรตรงนี้ครับ
ที่เราออกมารับงานเดี่ยวอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าทั้งสองคนเขาแบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย
คนอื่นคิดนะแต่ว่าสองคนนั้นเขาไม่ได้คิดเนาะแล้วสิ่งที่ผมบอกกับมนตลอดบอกกับพี่บรรใหญ่ตลอดคือเรารักกันตลอดเรามีอะไรเราก็จะคุยกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยมันเลยไม่เอฟเฟกในวงเลยมันไม่ได้มีปัญหาที่เราจะต้องมานั่งทะเลาะกันไม่มีปัญหาว่าการรับงานเดี่ยวหรือรับงานวงมันจะมีไปผลอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีผลอะไรเลย
ส่วนกรณีมนและแว่นใหญ่ห้ามหนุ่มทอมนำเพลงของวงไปร้องในงานที่จ้างเขาคนเดียว เจ้าตัวย้ำชัดว่าไม่มีมูลความจริงเช่นกันค่ะ
จะพูดว่าไม่ร้องเพลงของวงเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยผมด้วยตัวผมเองก็รู้สึกว่าจะได้แตกต่างกันดีกว่า คนที่จะได้จ้างจะได้เพราะว่าอยากได้ให้ผมร้องเพลงแบบนี้ที่ไม่ใช่เพลง Room 39ถ้าเพลง Room จ้างวง Room เลย
จริงๆมีข้อตกลงไหมคะว่าห้ามร้อง
เราไม่ได้ตกลงกันชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าเรารู้ด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วอะไรแบบนี้ครับ ใช่คือไม่งั้นมันก็จะคลุมเครือว่าอ้าวถ้างี้จ้างทำคนเดียวก็ร้องเพลง Room ได้อยู่ดีเลย
และเพื่อตอกย้ำว่าไม่ได้ส่อเค้าวงแตกแม้แต่นิดเดียว เดือนสิงหาคมนี้แฟนๆเตรียมพบกับซิงเกิลใหม่ของวง ROOM39 กันได้เลย ก่อนที่อัลบั้มเต็มจะตามมาในต้นปีหน้าค่ะ
โอเค
แฟนๆสบายใจได้หายห่วงนะคะ
อืม
ก็อาจจะมีรับงานเดี่ยวบ้าง
ครับ
รับงานวงบ้างเป็นว่าติดตามผลงานทั้งวงเลยก็แล้วกัน
จ้า
มาที่ข่าวหนึ่งนะคะ ครอบครัวสุดฮาของพี่เปิ้ลนาคอน
จ้า
งานนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเตรียมพาลูกชายน้องออก้าจำได้ไหมเขาเตรียมจะพาไปออกอ่าวไทย
อืม น้องออก้า <laughs> จะไปทำไม
นั่นน่ะสิ ไปดูกันค่ะ
ถึงกับต้องตระเวนไหว้พระเก้าวัดเพื่อทำบุญเสริมดวงชะตาให้ทุกคนในบ้านสบายใจกันเลยทีเดียวละค่ะ คุณพ่ออารมณ์ดีเปิ้ลนาคอนที่ประสบอุบัติเหตุจากการแข่งขันเรือ F1 ที่ขอนแก่น ล่าสุดก็เตรียมพาลูกชายหมายเลข2น้องออก้าวัย 5 ขวบ ขับเจ็ตสกีตะลุยไปดูปลาวาฬที่ปากอ่าวไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตเร็วๆนี้ค่ะ
ออก้าเขาดู YouTube เขาบ่อยไงแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยปลาวาฬเราก็บอกว่าเดี๋ยวไว้ป๊าป๊าจะพาไปดูเขาตกใจฮะ พาไปดูปลาวาฬจริงเหรอจริง
ไม่ค่ะไม่
คือเขาจะมาจะ มีปลาวาฬเนี่ยนะฮะมาที่ปากอ่าวไทยของเราเขาจะมาอยู่แล้วทุกปี
เขาจะมีของเขามาอยู่แล้ว
ปลายฝนต้นหนาวอ่ะ
จะมีหน้าของเขา
แล้วก็จะมีพวก เรือหรือคนที่เขา
นักท่องเที่ยว
อยู่ที่นั่นน่ะเขาก็จะพาไปดูกันเป็นปกติอยู่แล้วแต่อันนี้เดี๋ยวจะพาออก้าเนี่ยขี่เจ็ตสกี
ไปดู
แล้วก็ไปดูปลาวาฬให้เขาเห็นปลาวาฬกันจริงๆ
แต่งานนี้ไม่ได้ไปกันแค่2คนพ่อลูก ฉะนั้นอย่าเพิ่งดราม่า เพราะจะยกครัวกันไปทั้งบ้าน โดยที่คนอื่นๆจะนั่งเรือไป ส่วนเรื่องความปลอดภัยของออก้าก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะคุณพ่อเปิ้ลเตรียมพร้อมแบบจัดเต็มแน่นอนค่ะ
นั่นน่ะสิกำลังจะบอกว่าลูกๆบ้านนี้เนี่ยแสบใช่เล่นเลยนะ
อืม ใช่
ต้องแบบ
ก็เลยจะเอาไปลอยทะเลอย่างเงี้ย <laughs> อ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เขาพาไปดูปลาวาฬไง
อ๋อไปดูปลาวาฬโอเค
ก็เดี๋ยวรอดูความน่ารักอย่าลืมอัพรูปลงอินสตาแกรมฝากพวกเราบ้างนะคะ
ใช่แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับขยับกันมาที่ข่าวของดีเจต้องสุพัชยากันบ้างนะฮะหลังจากที่เธอเนี่ยบอกเลิกอดีตสามีไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีเรื่องให้ขุ่นข้องหมองใจเพราะว่าอดีตสามีของเธอเนี่ยฟ้องกลับครับเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันเลยฮะ
ค่ะ
หลังดีเจสาวต้องสุพัชยาปิดฉากชีวิตคู่ลงแบบจบไม่สวยด้วยการประกาศหย่าดร.เอกชุนหะชัชราชัยที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานกว่า 2 ปีนะคะโดยภายหลังฝ่ายชายได้ฟ้องร้องขอแบ่งเงินค่าซองงานแต่งงานจากสาวต้องล่าสุดสาวต้องก็เผยว่าเคลียร์กันจบเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
เอาจริงๆนะคะเขาขอแบ่งมากกว่านั้น แต่ว่าเราก็เลยบอกไปว่าเราให้ได้แค่นี้แหละก็จบแล้วเรียบร้อยก็คือสรุปที่ว่าโอเคเงินซองก็หารสองกันไปใช่ค่ะแล้วก็แยกย้ายก็เซ็นเอกสารกันไปคือต้องก็ไม่ได้มองว่าโอเคเขาผิดเขาอะไรนะมันแล้วแต่ความคิดคนจริงๆอันนี้อยากจะบอกอะไรเงี้ยเพราะว่าคือก็ไม่อยากให้มองว่าเราถูกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนสื่อเรามีโอกาสได้พูดเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้พูดอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆก็มันต้องร่วมกันรับผิดชอบแหละอย่างที่บอกไปก็คือถ้าวันหนึ่งมันไปไม่ได้ก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบเราก็ยินดีให้มองเป็นอย่างนั้นดีกว่าใช่ค่ะจบไม่สวยยอมรับว่าจบไม่สวยแล้วก็เอาจริงๆไม่เจอก็ดีนะชีวิตก็ดีอะไรเงี้ย
ถึงแม้จะต้องแบ่งค่าซองแต่งงานกับอดีตสามีคนละ 500,000 บาทแต่เพื่อแลกกับความสบายใจและชีวิตที่อิสระสาวต้องก็ยอมค่ะและแม้จะครองความโสดแล้วเจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่พร้อมจะมีรักครั้งใหม่เพราะยังเข็ดขยาดกับรักครั้งเก่าอยู่นั่นเองค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะเอาใจสาวๆต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยสาวๆไทยของเรานะคะได้ฟินกันรัวๆเลยเพราะว่าโอปป้านักร้องนักแสดงแดนกิมจิเนี่ยเขาตบเท้ากันมาสบตาแฟนคลับแบบรัวๆเลยนะคะล่าสุดเป็นคิวของบอยแบนด์น้องใหม่หน้าใส
อืม จ้ะ ครับ
SF9 ค่ะ
둘, 셋, To be Sensation สวัสดีครับ SF9 ครับ
ทำเอาเหล่าแฟนตาเซียใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยล่ะค่ะ ทันทีที่ได้สบตาเก้าหนุ่มแดนกิมจิไวออ SF9 บอยแบนด์เบอร์แรกของค่าย FNC Entertainment รุ่นน้องนักดนตรีฝีมือเก๋าอย่าง CN Blue และ FT Island นั่นเองค่ะ งานนี้นะคะหนุ่มๆ SF9 ก็ขอเอาใจแฟนๆ ด้วยการจัดเอเชียทัวร์ขึ้นครั้งแรกในบ้านเราใน SF9 Be My Fantasy in Bangkok โดยจะจัดขึ้นในเย็นวันนี้ที่ GMM Live House Central World ค่ะก่อนหนุ่มๆจะเปิดใจว่ามีความกดดันและถูกคาดหวังไม่น้อย ในฐานะบอยแบนด์แต่พวกเขาไม่ท้อขอเปลี่ยนความกังวลเป็นแรงผลักดัน ที่อยากจะทำทุกอย่างให้ดี และประสบความสำเร็จเหมือนกับวงรุ่นพี่ ซึ่งสมาชิกในวงแต่ละคนนะคะก็มีความสามารถที่หลากหลายทั้งร้องเต้นและการแสดงแถมยังมี character เฉพาะตัวที่ต่างกันแต่พอมาอยู่ด้วยกันก็จะกลายเป็นความแตกต่างที่ลงตัวค่ะและการมาเมืองไทยครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกของสมาชิกทุกคนในวงก็เลยตื่นเต้นมากๆเมื่อได้เห็นแฟนคลับชาวไทยมารอต้อนรับอย่างอบอุ่นซึ่งพวกเขาก็เตรียมโชว์สุดเซอร์ไพรส์ไว้เพื่อแฟนๆด้วยล่ะค่ะแถมยังบอกว่าถ้ามีเวลาก็อยากไปเที่ยวถนนข้าวสารเพราะได้ยินมาว่ามีอาหารอร่อยรวมถึงอยากไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตและเชียงใหม่อีกด้วยซึ่งหนุ่มยองบินหัวหน้าวงก็หยอดคำหวานเบาๆว่าไปได้หมดถ้าที่เหล่านั้นได้ใช้เวลาอยู่กับแฟนคลับของเขาทิ้งท้ายมาแบบเนี้ยก็ได้ใจแฟนเพลงไปเต็มๆนะสิจ๊ะ
โอโซเซล
เฮ้ย
คือพี่เขาบอกว่าให้บอกว่ายินดีต้อนรับหน่อยแต่ว่าจะตลกหน่อยคือถ้าใครได้ไปร้านอาหารที่เกาหลีก็จะได้ยินคำนี้ตลอดเลยแบบว่า
ครับ ทำไมอ่ะ อ๋อเป็นการทักทาย
ออโซเซล
สวัสดีจ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อยินดีต้อนรับโอเคคุณผู้ฟังฮะเรามาคุณผู้ชมครับเรามาเปิดซอยเมาส์มอยกันต่อนะฮะไปฟังการเปิดใจอย่างหมดเปลือกของสาวแก้มกวินตราเรื่องความรักนะฮะในรายการยิ่งสักยิ่งแซ่บแล้วก็ซิงเกิลใหม่ของ2นักร้องต่างสไตล์ครับ
ยินดีต้อนรับนะคะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ไทยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
รักน้อยหน่อยแต่ให้นานหน่อยนะ อย่าด่วนลานึกว่าเห็นใจ
ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาให้แฟนๆได้แดนซ์สะบัดกันอีกแล้วลูกทุ่งหนุ่มฉายากระรอกน้อยออฟสุพนัทมาพร้อมเพลงรักน้อยๆแต่ขอให้นานที่งานนี้เจ้าตัวควักกระเป๋าทำเพลงเองแถมดูแลการผลิตทุกขั้นตอนหลังผันตัวมาเป็นศิลปินอิสระอ้าวเนื้อหาจะเก๋ไก่ออดอ้อนเหล่าแม่ยกขนาดไหนหาโหลดหาฟังกันได้แล้วนะจ๊ะ
ลัดลา
ด้านหนุ่มฮิปฮอปคุณพ่อสุดแนวเวดาบอยเวก็บุกมาโปรโมทซิงเกิลพิเศษกับเพลงหนึ่งเดียวที่ต้องการใช้เสียงดนตรีเป็นสื่อในการเข้าถึงสถาบันอาชีวะต่างๆเพื่อรณรงค์ให้ใช้พลังและทักษะสร้างผลงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมพร้อมทั้งสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนหันหน้ามาจับมือร่วมกันเพื่อยุติความรุนแรงไอเดียเจ๋งขนาดเนี้ยก็ต้องหาโหลดหาฟังกันด่วนๆแล้วละจ้า
จัดไปค่ะ
ก่อนจะลั่นระฆังวิวาห์กับแฟนหนุ่มนักเตะสาวแก้มกวินตราขอเปิดใจแบบหมดเปลือกผ่านรายการยิ่งสักยิ่งแซบทั้งเรื่องความสัมพันธ์ 16 ปีกับแฟนหนุ่มพร้อมยอมรับเป็นคนขี้หึงขั้นเทพถึงขั้นห้ามแฟนหนุ่มคบเพื่อนผู้หญิงซะงั้นน่ะไปฟังจากปากของเธอเต็มๆได้วันนี้ 17:15 น.ในรายการยิ่งสักยิ่งแซบทางช่อง9 mcot HD หมายเลข 30 จ้า
คิดว่าไงอ่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยเพลงเธอทำให้ได้รู้ของวงโปเตโต้ค่ะ
ครับผมแล้วก็กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันใหม่นะฮะใน EX Entertainment Express 5:40 รวมถึงใน Entertain Night Live ของเราด้วยนะครับ 3:25 นะจ๊ะสำหรับเที่ยงนี้ทานข้าวให้อร่อยนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันยากเกินที่จะอธิบายทุกเรื่องราวแต่วันนี้เธอคือทุกอย่าง